อุอากะสะ สวดแล้วรวย คาถาบูชาครุฑอำนาจบารมี สวัสดีครับท่านผู้ฟังวันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราว ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ คาถาบูชาพระยาครุฑ เป็นอีกหนึ่งคาถาบูชาที่หลายๆคน ยึดปฏิบัติด้วยความรู้สึกที่เป็นที่พึ่งทางใจ ด้วยความเชื่อว่า องค์พระยาครุฑเป็นเจ้าแห่งเวหา และเทพผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ตามคติความเชื่อของพราหมณ์ฮินดู ทำให้มีผู้คนไม่น้อยที่เลื่อมใสบูชาพระยาครุฑเพราะเชื่อว่าจะช่วยเสริมบารมี บันดาลความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต คาถาบูชาพระยาครุฑแบบย่อ ที่ผู้บูชามักสวดสั้นๆเมื่อต้องเดินทางหรือใช้สวดคาถาบูชาพระยาครุฑ ห้อยคอสำหรับผู้ที่พกพาองค์ขนาดเล็กๆติดตัวไปทุกแห่งหนเพื่อปัดเป่าภัยอันตราย ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวว่า คารุปิจะ กิติมันตังมะอาอุโอมพยาครุฑลุดลุดแล้วรวยณได้เงินณได้ทองณเจริญณมั่นคงณได้ทรัพย์ณเมตตา อิติปิโสภควาพระพุทธเจ้าสั่งมาพระยาครุฑล้างอาถรรพ์ อิติคงเนื้ออิติคงหนังพยาครุฑยันติ อภิปูยาจามิ พระยาครุฑจะผุดมนุษย์จะเกิดพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด องค์พระพุทธเจ้าย่างบาทณปัจจโยโหตุ หรือจะเป็นคาถาบูชาพระยาครุฑแบบย่อ โอมพระยาครุฑ จะเห็นผลหลีกไปให้พ้น พญาหนจะเดินทาง เคาะงอเคาะงอโอมขรุธาโอมขรุธา โอมขรุธาครุฑโทครุฑา ปฏิเส วามิ ให้สวดทั้งหมด3จบ ทั้งยังเชื่อศรัทธาเป็นอย่างยิ่งด้วย ว่าคาถาบูชาครุฑนั้น ยังสามารถลบล้างอาถรรพ์ปกป้องคุ้มครองไม่ให้ภูตผีหรือสัตว์ร้ายเข้ามารุกรานเพราะเกรงกลัวในอำนาจบารมีของพระยาครุฑ กระนั้นแล้วพระยาครุฑ ถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคล สำหรับผู้ที่ จะนำไปใช้ให้เกิดผลสูงสุดคือผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม คิดดีทำดีที่สำคัญต้องมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ เนื่องจากพระยาครุฑเป็นเทพผู้มีความกตัญญู ต่อมารดาอย่างสูงสุดนั่นเอง พอเป็นสิ่งที่หายากในหมู่คนโลภ นิ่งเป็นสิ่งหายากในหมู่คนโกรธ หยุดเป็นสิ่งหายากในหมู่คนหลง ธรรมะเท่านั้นที่จะช่วยท่านได้ พระนิพนธ์สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชได้กล่าวถึง ไว้เกี่ยวกับความพอดีของชีวิต ความคิดว่าพอ คิดให้รู้จักพอ ผู้รู้จักพอจะเป็นผู้ที่มีความสบายใจ ส่วนผู้ไม่รู้จักพอจะเป็นผู้เร่าร้อนแสวงหาไม่หยุดยั้ง ความไม่รู้จักพอมีอยู่ได้ แม้ในผู้เป็นใหญ่เป็นโตมั่งมีมหาศาล และความรู้จักพอก็มีได้ แม้ในผู้ที่ยากจนต่ำต้อย คนเกิดวันอาทิตย์ได้ชื่อว่าเป็นคนกตัญญู สำนึกบุญคุณอยู่เสมอ และเป็นคนตรง เชื่อคนง่ายไว้ใจคน กรรมที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด มักทำบุญกับคนไม่ขึ้น ส่งผลกระทบเรื่องเงินเงินทองทอง คนเกิดวันจันทร์ขี้น้อยใจใจอ่อน เปิดเผย กรรมติดตัวเป็นเรื่องของความรักหาคู่ยาก มีปัญหาอุปสรรคหลากหลาย คนเกิดวันอังคารจริงใจกล้าคิดช่างจินตนาการ กรรมติดตัวมามักจะชอบโดนเอาเปรียบถูกใส่ร้าย คนเกิดวันพุธขู่คุยเก่ง ช่างเจรจา กรรมที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดทำให้คนอื่นชอบรักโดยไม่ได้ตั้งใจ คนเกิดวันพฤหัสบดี ดวงดี แต่บาปกรรมที่ติดตัวคือเข้ากับคนยาก คนเกิดวันศุกร์มีบุญเก่าหนุนนำ แต่กรรมที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดมักหาความสุขแท้จริงไม่ได้ ส่วนคนเกิดวันเสาร์เป็นคนตรง รักจริงสมองดี กรรมที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดคือความสูญเสีย ทำดีเกิดผลเด่นยาก แก้กรรมกันด้วยเหตุผล ทำความดีเสมอต้นเสมอปลาย จับต้นชนปลาย ทางเดินชีวิตให้ดีๆ แบบไม่งมงายจนเกินไป ให้เร่งรีบทำบุญ สร้างความดี ชดเชยให้กับเจ้ากรรมนายเวร อุอากะสะ อากะสะอุ กะสะอุอา สะอุอากะ สวด5จบ ข้างต้นนี้คือหัวใจมหาเศรษฐี เชื่อศรัทธากันอย่างยิ่งว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมาก หากผู้ใดก็ตามได้น้อมนำไปปฏิบัติอย่างจริงจัง เคร่งครัด ทำเป็นประจำทุกเช้าก่อนออกจากบ้าน จักมีความโชคดี มีเส้นทางชีวิตดำเนินไปอย่างมีความสุข อีกทั้งบนเส้นทางชีวิตของท่าน ก็จะเต็มไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง นับรวมไปถึงเกียรติยศชื่อเสียง ทว่า คาถาที่ว่าศักดิ์สิทธิ์นี้ แฝงในซ่อนไว้ ซึ่งเนื้อแท้แห่งความหมาย ที่ผู้นำน้อมนำนั้นต้องปฏิบัติตนให้ตรงตามนั้นด้วย ประมาณหนึ่งว่า ผู้นั้นต้องเข้าใจความหมายอันถ่องแท้ในคาถาหัวใจมหาเศรษฐีนั่นเอง การสวดจึงไม่ใช่แค่การสวดเท่านั้น หรือหวังว่าจะสวดแล้วรวย สวดแล้วชีวิตดีดี หากแต่ต้องเข้าใจความหมาย กระทั่งนำไปสู่การปฏิบัติตัว จึงจักสำเร็จสมดังใจปรารถนาตามบทคาถานี้ได้ ตอกย้ำทำความเข้าใจกันแบบสั้นๆง่ายๆ ก็คือ ขยันหมั่นรักษาความเพียร คบหาคนดีเป็นมิตร มีชีวิตพอเพียง หาได้มาก ให้น้อย หัวใจคาถามหาเศรษฐีเป็นเช่นนี้ประหนึ่งว่า มหาเศรษฐีที่ว่านี้ก็คือผู้ประเสริฐ ที่สุดสมใจมั่งมีเงินทองมหาศาล ดังมหาเศรษฐีทั้งปวง ท่านว.วชิระเมธี เคยเขียนสะท้อนความหมายของเศรษฐีเอาไว้ว่า เป็นคนใจบุญ คนมีคุณธรรมที่ประเสริฐล้ำเลิศ ส่วนคนที่มีทรัพย์มากนั้นเขาเรียกว่า มหาวานิช เมื่อเป็นเช่นนั้นคนรวยกับเศรษฐีจึงต่างกัน มหาวานิชพ่อค้าสามารถเป็นเศรษฐีได้ ถ้ารู้จักเปลี่ยนทุนให้เป็นธรรม ธุรกิจครอบครัวที่จะยั่งยืน นอกจากจะทำให้ธุรกิจเติบโต มีความเป็นมหาวานิชแล้ว มีความจำเป็นที่จะต้องเป็นเศรษฐีด้วย สิ่งสำคัญของหัวใจเศรษฐีก็คือความรุ่งเรืองในธรรม หรือจริยธรรม อุอากะสะ หัวใจเศรษฐี อ่านตรงตัวที่เขียนคือ อุอากะสะ อุหมายถึง ความขยันหา อาคือ รักษาดี กะคือมีกัลยาณมิตร สะคือเลี้ยงชีวิตเหมาะสม ศรัทธานำมาซึ่งปาฏิหาริย์ ไม่เชื่อ โปรดอย่าได้ลบหลู่
ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องครูกฎนะครับ หวังว่าเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังได้ฟังไปนั้นจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สุดท้ายนี้ครูกฎก็ขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขและความเจริญสำหรับคลิปนี้ครูกฎต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ